เก็บ ภาพบรรยากาศ สวยๆมาฝากนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ สายน้ำท้องฟ้านะคะและดวงอาทิตย์ซึ่งกำลังจะขึ้นลัดสู่ขอบฟ้านะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะทุกคน ตี 5:50 นะคะ บรรยากาศยามเช้าที่ สวยสดงดงามนะคะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะว่าเอ๊ะบรรยากาศยามเช้านะคะ เป็นอย่างไรนะคะวันนี้ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ พามาเก็บบรรยากาศยามเช้าสวยๆให้ทุกคนได้ ดูนะคะ ทุกคนชอบไหมคะ ธรรมชาติสวยงามเสมอ ทุกชุนคิดเหมือนฟ้าใหม่ไหมคะว่า ธรรมชาติดูยังไงก็สวย อันนี้ธรรมชาตินะคะ เช้าเช้า เก็บธรรมชาติสวยๆนะคะ มาให้ FC ได้ดูนะคะ ดูธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ชอบไหมคะ บรรยากาศแบบนี้เช้าๆนะคะ ตื่นมาเห็นบรรยากาศสวยๆแล้วรู้สึก สดชื่นมีความสุขนะคะ กับบรรยากาศที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ใช่ไหมคะทุกคน สวยสดงดงามนะคะ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะคะทุกคนอีกสักครู่ดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นนะคะก็เก็บบรรยากาศสายน้ำเย็นๆนะคะ ท้องฟ้าสวยๆกับแสง ของดวงอาทิตย์ที่กำลัง จะขึ้น ลัดสู่ขอบฟ้าในเช้านี้นะคะ มาให้ทุกคนดูนะคะว่า สวยงามขนาดไหนนะคะ ยามเช้าๆนะคะ ทุกคน ดนตรีธรรมชาติ ก็ขับกล่อม ไปด้วยนะคะด้วยความสุขนะคะความสุขเปี่ยมล้น กับธรรมชาติเช้านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามฟ้าใหม่ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ